รักสุนัขปรี๊ดแตกจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อใน Facebook นะคะมีคนที่บอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจให้เช่าสุนัขคือพูดประมาณว่าถ้าซื้อสุนัขไปเลี้ยงไม่ไหวก็เห็นคนเอาสุนัขไปทิ้งกันก็เยอะถ้าเลี้ยงไม่ไหวแต่อยากเลี้ยงเอาแบบนี้ดีไหมเช่าสุนัขมาเลี้ยงดีกว่าแต่กลุ่มคนรักสุนัขบอกว่าแบบนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าแบบนี้มันทรมานสัตว์หรือเปล่าคุณเช่ามาเลี้ยงแป๊บๆคุณเบื่อคุณคืนอ้าวอีกคนนึงมาเช่าต่อเลี้ยงแป๊บๆเบื่อคืนแล้วสุนัขคงมึนคงงงว่า
อืม ค่ะ อืม ใช่
ยังไงล่ะ
คือเหมือนเรื่องเนี้ยเขามองกันว่าสุนัขไม่เหมือนรถนะที่เช่าแล้วคืนได้หรือว่าเหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมที่ไปเช่าร้านมาถือสัก3เดือนแล้วก็เอาไปคืนสุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตมีชีวิตจิตใจแล้วเขารักเจ้าของคือใครไปเลี้ยงเนี่ยเขาก็ซื่อสัตย์เขาก็รักเขาก็มองว่านี่คือคนที่ดูแลเป็นเจ้าของของเขาแล้วพอเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆเนี่ย
จริง อยู่กับคุณอรัชพร5 วันนี้ฉันเช่ามาสักอาทิตย์หนึ่ง
เออ
สุนัขเขาก็งง
เขาก็คงงงนะว่าเอ๊ะตกลงฉัน belong to ใครฉันเป็นของใครบ้างไหม
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมคะมาดูกันค่ะนี่เป็น
หรือเปล่า
Facebook Fanpage LOLdogscafe นะคะได้แชร์ภาพแบบนี้ให้เช่าน้องหมา
เนี่ย Dogs to Rent
ภายใต้โครงการอย่าซื้อไปทิ้งถ้าไม่แน่ใจก็เช่าชอบแล้วก็ค่อยซื้อ ซึ่งเช่าเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายจำนวนหนึ่งนะ
ค่ะ
สำหรับสุนัขพันธุ์บีเกิลทางร้านบอกว่าเหมาะสำหรับผู้ที่รักจริงเท่านั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าบางพันธุ์เช่าได้บางพันธุ์
เหรอนั่นน่ะสิ
ให้ซื้อ
จริงๆทุกพันธุ์ก็เหมือนกันนะเพราะว่าสุนัขอะ
นั่นน่ะสินอกจากนี้บอกด้วยนะคะว่าจะเช่าไปถ่ายรูปก็ได้นะจะเช่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าก็ได้นะคือไม่ต้องเช่าไปเลี้ยงเช่าไปทำงาน
อ๋ออันนี้คือเหมือนเป็นอย่างนี้เท่ากับสุนัขเป็นสินค้าแล้วนะ
อยากจะเช่าไปถ่ายรูปลง Instagram ว่าฉันเลี้ยงหมานะหรืออยากจะเช่าไปถ่ายโฆษณาก็ได้นะ
อืม ค่ะ
ชาวเน็ตบอกว่าโอ้โหปรี๊ดแตกจริงๆ
อืม
ตั้งคำถามแบบนี้ว่าถ้าคนเช่าเขาไม่ดูแลสุขอนามัยแล้วหมาติดเชื้อหรือหมาป่วยกลับมาเนี่ยจะทำยังไงไม่สงสารน้องหมาเหรอ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เช่าไปแล้วจะเลี้ยงเป็นนะ
ค่ะ
บางรายสงสัยว่าทำธุรกิจประเภทให้เช่าสัตว์จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์หรือไม่มาตรา 23 บอกไว้แบบนี้ห้ามมิให้เจ้าของสัตว์ปล่อยละทิ้งหรือกระทำการใดๆให้สัตว์พ้นออกจากการดูแลของตนโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร บางรายไปให้กำลังใจค่ะ บอกว่าอ้าวดีนะอยากจะเห็นธุรกิจแบบนี้มานานแล้วหลายประเทศเขาก็มีธุรกิจในลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว เจ้าของร้านต้องออกมาตอบหน่อยแล้วล่ะค่ะนายฟิลมงคลหนุ่มเจ้าของร้าน Dogs Cafe บอกแบบนี้นะคะ บอกกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวีว่า ธุรกิจให้เช่าน้องหมามีที่มาที่ไปแบบนี้ มีที่มาจากธุรกิจฟาร์มสุนัขที่ทำอยู่ในปัจจุบัน หลังจากขายสุนัขให้กับลูกค้าก็มีการโทรศัพท์ไปติดตามผลว่าซื้อไปแล้วเป็นยังไงเลี้ยงไหวไหม ผ่านไปไม่กี่เดือนสุนัขบางส่วนที่ซื้อไปเนี่ยนะคะ เจ้าของยกให้คนอื่นไปเลี้ยง คือมาซื้อสุนัขจากฟาร์มของคุณฟิลเนี่ยซื้อไปไม่กี่เดือนเลี้ยงไม่ไหวยกให้คนอื่นไปขายต่อบ้างคุณฟิลก็เลยมานั่งคิดทบทวนว่าเอ๊ะปัญหามันเกิดจากอะไรก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมางั้นเอาแบบนี้ เห็นว่าหลายๆคนซื้อไปแล้วเลี้ยงไม่ไหว
ค่ะ
ซื้อไปแล้วไปยกให้คนอื่นซื้อไปแล้วไปขายต่อก็เลยมาเช่ากันเลยดีกว่าคนที่สนใจก็จะได้ลองเลี้ยงดู
คือจริง
ลองมีประสบการณ์อยู่กับหมาดูก่อนถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็คืนก็ได้
จริงๆแล้วเนี่ยใช้คำว่าเช่าคนเลยรู้สึกว่ามันเป็นสินค้าจริงๆมันคือเหมือนการทดลอง
ทดลอง เนี่ยค่ะเพราะว่าบางคนอยากเลี้ยงไปซื้อแต่เลี้ยงไม่ไหวมันมีเยอะไง
ค่ะ ใช่
ค่ะซึ่งทางคุณฟิลเนี่ยก็บอกว่าเขาก็ดูแลตลอดอย่างใกล้ชิดนะ มีพนักงานพี่เลี้ยงที่จะคอยดูแลติดตามตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่าข้อเสนอนี้มันน่าสนใจไงเพราะว่าบางคนซื้อไปแล้วอาจต้องย้ายที่อยู่เอ่ยอะไรเอ่ยมันเลี้ยงไม่ไหว
อา
เรื่องนี้นะคะเลขาธิการสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทยคุณชัยชาญเลาหะสิริปัญญา ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราว่า จากข้อมูลที่ได้รับทราบมาว่ามีการให้เช่าสุนัขเนี่ยนะคะก็พูดถึงเรื่องของการคำนึงถึงสวัสดิภาพและความปลอดภัยของสุนัข ทั้งการคัดเลือกผู้เช่าการจัดคนติดตามก็ไม่น่าจะเป็นอะไรไม่น่าเป็นห่วงไม่น่าจะขัดกับพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝากไปยังผู้ที่คิดจะเลี้ยงสุนัขว่าลองถามใจตัวเองดูก่อน ถามตัวเองดูก่อนถามใจอย่างเดียวไม่ได้
อืม
ถามว่าเรามีเงินมีทองพอจะเลี้ยงเขาไหมสถานที่อยู่ที่พักของเราจะเลี้ยงเขาได้จนแก่เฒ่าหรือเปล่าบางทีเห็นลูกหมาน่ารักตัวเล็กๆอยากจะเอามาเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมาตัวโตตัวใหญ่
เออใหญ่ขึ้นเอ๊ะตอนแรกไม่เล็กขนาดใหญ่ขนาดนี้
แล้วเลี้ยงไม่ได้ ทำยังไงคือถามใจนะใจบางทีอยากเลี้ยงแต่ถามอย่างอื่นๆรอบตัวด้วยถามความพร้อมด้วยว่าจะเลี้ยงได้หรือเปล่า
คือความอยากอย่างเดียวเนี่ยมันมีเยอะแหละเรารู้แต่ว่าอ่ยากอย่างเดียวบางทีมันไม่ได้ไงเพราะว่า
ค่ะ ใช ค่ะ
อย่างที่บอกเอามาเลี้ยงเนี่ยเขาเป็นชีวิตชีวิตหนึ่ง
อืม จริง
ไม่ต่างจากเลี้ยงเด็กนะคุณเขมมาสอนบ้านดิฉันก็เลี้ยงสุนัขอยู่คือ
ค่ะ อืม
เราก็ต้องดูแลเขายิ่งถ้าเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆต้องป้อนนมเขาแล้วเวลาเขาต้องฝึกเขาด้วยเวลาเขาเข้าห้องน้ำ
ค่ะ อืม
หรือบางทีเขาเกิดตื่นกลางดึกแล้วเขาเกิดไป ฉี่เรี่ยราดหรือว่าถ่ายเรี่ยราดแบบที่เราไม่ชอบเดี๋ยวก็จะเกิดเป็นกรณีบันดาลโทสะแล้วก็ทำร้ายเขาอีก
อืม ใช่ถ้าไปทำร้ายสุนัขไปปล่อยตามกองขยะเอาไปทิ้งตามวัดเป็นความผิดนะคะคุณผู้ชมคะตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์มาตรา
อืม
23 โทษปรับไม่เกิน 40,000 บาทดังนั้นต้องคิดให้ดีก่อนเลี้ยงแต่กรณีการเช่าเนี่ยทางเจ้าของเขาบอกว่าเขามีพนักงานพี่เลี้ยงคอยดูแลตลอดคอยโทรศัพท์ไปถามคอยตามไปดู
คือตรวจสอบความพร้อมผู้เช่าก่อนด้วย
ใช่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่น่าจะผิดกฎหมายอะไรก็ลองดูว่าเหมาะสมหรือเปล่า
อืม